นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ยามท้อบอกตัวเองว่าจงอย่าถอย ใจเกินร้อยให้เดินหน้าอย่าหยุดฝัน ทุกชีวิตเขาก็ดิ้นรนพอๆกัน จนหรือรวยไม่สำคัญ ทุกอย่างนั้นอยู่ที่ใจ ความสำเร็จมีวินัยเป็นพื้นฐาน คนสำเร็จไม่ใช่แค่คนช่างฝัน แต่เป็นคนขยันที่ฝันแล้วลงมือทำ โดยไม่รอโชคจากฟ้า อย่ารอความเมตตาจากสวรรค์ ความอัจฉริยะเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจเพียง 1% ส่วนอีก 99% นั้นเกิดจากการลงมือทำ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ความสำเร็จไม่ได้หล่นลงมาจากท้องฟ้า แต่ได้มาด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ ความลำบากมักจะมาพร้อมกับความสำเร็จเสมอ ในช่วงโควิดที่ผ่านมา หลายคนหย่อนยานจนเกินพิกัด ไม่เคร่งครัดต่อระเบียบวินัย ทำอะไรตามใจว่าคือที่มาแห่งความวุ่นวาย รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือศีลธรรม ศีลห้าคือรากฐานอันมั่นคง คือ ไม่โหดร้าย ไม่ใจอยาก ไม่มากรัก ไม่ปากชั่ว ไม่มัวเมา เรียกว่าศีลห้าดังต่อไปนี้ 1. ไม่โหดร้าย คือไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ความโกรธคือระเบิดเวลา พร้อมที่จะฆ่าแก่กันได้ทุกนาที ชีวิตคือหนังเรื่องยาว อย่าตัดสินเรื่องราวแค่ฉากเดียว บัวยังมีสี่เหล่า ข้าวยังมีหลายพัน คนก็ย่อมมีหลากหลายความคิด จึงมีพฤติกรรมที่ต่างกัน สงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์รับรองจะไม่มีวันเกิด ถ้าทุกคนไม่ละเมิดศีลข้อที่หนึ่งฆ่าสัตว์ได้โทษ ฆ่าความโกรธได้บุญ ไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ไฟสามกองนี้ดับได้ด้วยอภัยและเมตตา 2. ไม่ใจอยาก คือไม่อยากได้สิ่งของของผู้อื่นด้วยอาการแห่งขโมย จงยินดีในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมี ใจที่อยากหาเท่าไรก็ไม่รู้จักพอ ใจที่พอแม้ไม่มีก็ไม่เคยขาด ความไม่มีไม่เป็นทุกข์เท่ากับความอยากมี ความทุกข์มีสองประเภท ทุกข์เพราะไม่มี ทุกข์เพราะมีไม่พอ ไม่มีก็อยากมี มีแล้วก็อยากมีอีก 3. ไม่มากรัก คือไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่เป็นหญิงเจ้าชู้ชายหลายใจ อย่าโทษความรักที่ทำให้เสียใจ เพราะความรักไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่หมดใจทำร้ายกัน ถ้าคนเรารู้จักคำว่าละอายแก่ใจ โลกนี้ก็คงไม่มีคำว่านอกใจ ถ้าคนเรารู้จักคำว่าซื่อสัตย์ โลกนี้ก็คงไม่มีคำว่าหลายใจ ความรักเกิดขึ้นระหว่างคนสองคน ความรักจะจบลงก็เพราะคนสองใจ ชีวิตคู่จะอยู่กันอย่างยืนยาวต้องมีสามให้คือ ให้เกียรติ ให้อภัย ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่คิดนอกใจ ไม่คิดเล็กคิดน้อย 4. ไม่ปากชั่วคือไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ พูดดีมีแต่ได้ พูดร้ายมีแต่เสีย คำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจเพียงหนึ่งคำ อาจก่อให้เกิดการเข้าใจผิดไปตลอดชีวิต คำพูดขอโทษเพียงหนึ่งคำ อาจทำให้สงบสงครามได้ คำพูดโกหกเพียงหนึ่งคำ อาจทำให้คุณสูญเสียใจคนรักไป จะพูดจะจาอะไรพึงคิดให้รอบคอบ 5. ไม่มัวเมา คือไม่ดื่มสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ประเทศไทยจะรุ่งเรือง ถ้าพลเมืองไม่เสพยา ชีวิตจะสดใส อนาคตจะก้าวไกลต้องห่างไกลอบายมุข ทุกข์ก็ดื่มเหล้า สุขก็ดื่มเหล้า วันเกิดก็ดื่มเหล้า ได้เลื่อนตำแหน่งก็ดื่มเหล้า หนักๆเข้าก็เข้าโรงพยาบาล ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ความสำเร็จมีวินัยเป็นพื้นฐาน อย่าดึงศีลธรรมออกจากคน หรือดึงคนออกจากศีลธรรม ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ศีลธรรมกลับมาโลกาสงบร่มเย็นอย่างแน่นอนค่ะ รากฐานดีมีวินัยเป็นเสาเข็ม ต่อเติมเต็มความสำเร็จสู่จุดหมาย ทำตามกฎตามระเบียบไม่อับอาย สมหวังได้ด้วยเดินตามวินัยตน
Deposit Photos Music.